มีขนมหลายเนาะ
มีไอ้ผู้ชายมันมา
เออ ไปไหน เออ ไปไหน เอาวิ่งอยู่ข้างบนนี่แหละบัดนี้ เอา เอา
อาจี้มาหาน้องหน่อย
นั่น
มานี่ โน โน มานี่
พาเด็กน้อยมาขอพร ปู่ย่าให้อยู่ดีมีแฮง ปีใหม่หามันยาก หามันไปหั้นไปนี่บ่ได้มา เทิงสิเฮ็ดผ้าป่า เทิงสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เลยสิย้านบ่ได้มาง่าย ก็เลยมาก่อน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไอ้ทิด ไอ้ทิด <laughs> มันเหนื่อยนะลูกนะ มันเหนื่อยนะ เก่ง เก่ง เก่ง
เข้าไป มานี่ พาน้องออกมาลูก
อ้ายก็ดีใจ แม่ อ้ายก็มีหม่องอยู่
ไม่ไป
ไม่
กินน้ำไม่ กินไม่ได้ มันกัดท้องค่ะ
จ๋า โอ้ แตนมารับหน่อย ยายแตนมารับหน่อย ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อค่ะ โอ้ย เพื่อน เพื่อน ยายแตนมารับหน่อย หนูไปลงทางเก่าไป อีหล่าไปลงทางเก่าพุ่นแล้ว พุ่น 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 กลับขึ้นไป เออ กลับขึ้นไปเด้อลูกเด้อ เออ นั่นละไป โอ้ย บอกง่ายให้ โอ้ย จับอ้าย โอ้ย ย่าน <laughs> เออ
อาตี้ น้อง น้อง โอ้ย นะคอย โอ้ย เหรอคะ
นั่นไง นั่นน่ะ ดูน้อง ดูน้องนั่น ดูน้องสาว เออ น้องสาว โอ้ย ขนมไปป้อนน้องเด้อ
น้องกินไม่เป็นค่ะ
น้องยังไม่กินลูก โอ้ โอ้ พูน โอ้ย ไปลูบหัวน้อง <laughs> อ่ะ เอา โอ้ย พูน ผู้เดียวขนมป้อน น้องยังกินไม่ได้ค่ะ
น้องกินไม่เป็นค่ะ
แม่ อ้ายได้กินขนมบ่น้อนี่เนาะ
อย่าพาน้องวิ่ง
ระวังนะ ระวังนะ นี่ อันตรายนะเนี่ย หนูลงทางเดิม หนูไปลงทางเดิม น้องเพชรไปทางเดิม พูดไปลงทางผุ่นเลย ไปลูกไป ไปลงทางผุ่นเด้อ บ่ต้องมาลงทางนี้ เจ้าฟังข่อยรู้เรื่องบ่ บ่ เจ้าไปลงทางพูน กลับขึ้นไป เออ ไป ไปเลย เออ ไปจูงอ้ายไปลูกหลาเด้อ จูงอ้ายไป พุ่น นู่น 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 ไปจูงอ้ายไปทางพุ่นเด้อ เออ นั่น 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 โอ้ย ได้เลี้ยงหมดทุกคนอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ติ บ่ต้องห่วงเด้ นางเอกข่อย ไปลงมา ไปลงมาเดี๋ยวปุ๊บลงไปเดี๋ยวพาไปดูปลา โอ้ตามานี่ลูกตามาแล้วนั่นสวัสดีค่ะเร็ว ไปนู่นนู่นนั่นไง มือเดียวมือหนึ่งไม่ว่าง <laughs> กลับ พี่กลับเนาะพี่กลับบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายเออบ๊ายบายพี่แล้ว
นั่น
นั่นเห็นไหมเหนื่อยเหนื่อยดูหนูนู่น ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ดุนดูตามาแล้วตามาหาแล้วสวัสดีจ้าก่อน ไม่โนได้ไงไม่ไปไม่ไปเฮ้ยข้างล่างมีตุ๊กแก ตุ๊กแกอยู่ข้างล่าง
ย่านยังเป็นบ่ละแม่
ย่าน นี่แหละตุ๊กแกนี่แหละ
ย่านบ่นั่น
นี่แหละกับแกนี่ นี่เพื่อนนี่
มีแน่ย่านบ่
ตกไม่ตกก็ไปก็ไป
ไหนบ๊ายบายอ่ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้นี่มันถึงบ่อนั่น
จะได้ไม่ต้องลงทางนั้น
ไปทางนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปไหนบายบาย
ฟัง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  เออน้องน้องหน่อยจับน้องหน่อยจับน้องหน่อยจับน้องหน่อย อุ้ยน้องก็มีแต่สังเด้
เก่งเก่งออกงานก็พอเก่งหลาย
เออ บ๊ายบายเออเออ อ๋อต้อง